จอสู้แสงอ่ะโอ้โหอย่างนี้เลยเกี่ยวกับจอหรอ
รีวิวนะครับ Epson อี
ไม่เกี่ยวดิ
บี แอลสองร้อยดับเบิลยู
พี่เชื่อเปล่าว่าของผมอะนะแค่
เป็นเลเซอร์รุ่นใหม่นะครับ
สามพันลูเมน
เวลานี้ก็เวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับ
อ่าดับเบิลยี่แปด Epson เนี่ย จอเจ็ดเมตรเนี่ยผมฉายแบบอย่างเงี้ยผมฉายได้เป๊ะเลยอ่ะ
ดูบรรยากาศกลางวันนะครับ ดูบรรยากาศกลางวันกันนะครับ
เออแค่สามพันลูเมนนะ มันอยู่ที่ผ้าจอด้วย
ผู้ชม นะฮะ
บางทีจอเก่าๆเนี่ยโอ้โหแจ๋วนะ
นี่ครับ
เออ
ผู้ชมผู้ชมผู้ชม <laughs> สักขีและพยาน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่าย
สักขีและพยาน
นี่เดี๋ยวถ่ายเครื่องฉายอีกทีนะผมเปลี่ยนโทรศัพท์
เอ่อ ได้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 เดี๋ยวให้ดู เออ
เดี๋ยวขอสักรุ่มขอสักรุ่ม
อืม
ไม่ได้ขอเลย ขอพี่แดงพี่ดูหน่อย
สีสันสวยๆนะครับช่วงเวลาหกโมงกว่าๆนะครับ การทดสอบบนจอเก้าเมตรห้าสิบนะครับผมบนจอสุนันดิจิตอลนะครับผม นะครับวันนี้อยู่ดอนขมิ้นนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศกลางวันกลางวันกันเลยนะครับ นี่ครับรอนะครับวันนี้เรานำเครื่องมา test รีวิวกันเลย
นะ พี่ดวน
นะครับครับผม
กล่องอันนั้นนะขอ music สัก ห้าสักเพลงเร็วๆเพลงเร็วๆสักสิบเพลงเพลงแจ๋วๆนะส่งกันหน่อย
ได้ ได้เลยพี่
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวผมมา
เดี๋ยวจัด music ให้เอาไว้สำหรับลอง
อ่าครับ ครับครับแล้วลองหน่อย
ครับผม
น่าสนใจนะเครื่องนี้
สนใจเลยพี่ไม่ต้องหน้าละไม่ต้องหน้าละ ชมคลิปกันเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเลเซอร์โปรเจคเตอร์
หมดเขตวันเดือนพฤษภา
อะไรพี่
ไอ้ชัยชนะ
อ๋อไม่หาร้านไม่ได้เข้าร่วมด้วยนะ
ยังไม่หมดแต่ถ้าเดือนสมัครได้แต่ว่าหมดพฤษภาแล้วเงินก็ถ้าเกิดใครไม่ใช้ได้มาแล้วก็หมดพฤษภา
ชมเลยนะครับกับการรีวิวนะครับวันนี้ ชมเครื่องจริงแสงจริงรีวิวจริงสถานที่จริงกับการส่งงานลูกค้านะครับ วันนี้นะครับเลเซอร์ แอล สองร้อย ดับเบิลยู นะครับ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้สนใจสั่งซื้อที่ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์กันได้เลยนะครับสวัสดีครับ